สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีรายเดือน คลิปนี้เป็นของเดือนกุมภาพันธ์ เป็นของชาวราศีมิถุน การดูดวงก็เป็นการดูแบบภาพรวม ไม่ได้ดูส่วนตัว จะทำบางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็อย่าเพิ่งกังวลกัน เพราะว่าแต่ละคนน่ะจะมีดวงดาวในพื้นชะตาเดิมอยู่อีก ที่เราจะต้องนำมาอ่านประกอบกับดาวจรนะคะ การเตือนน่ะให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหารสี่ หลักบาทสี่ มรรคมีองค์แปด หรือหลักธรรมะที่ทุกคนนะคะได้ยินกันมานำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยชาวราศีมิถุนเป็นไงกันบ้าง เราจะเริ่มต้นที่ดาวพุธก่อน ซึ่งดาวพุธเป็นดาวตัวแทนของคุณอยู่แล้ว ตัวคุณน่ะมาอยู่ในเรือนมรณะ ก็หมายความว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสำหรับตัวคุณเอง เปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ยก็ต้องไปดูตามวิถีชีวิตของแต่ละคน บางคนจะการเปลี่ยนการสไตล์การแต่งตัวก็ได้ เปลี่ยนทรงผมก็ได้ หรือบางคนจะเปลี่ยนการโยกย้ายบ้านที่ทำงานก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีการไปค้นคว้าหาเรื่องศึกษาเรื่องของสารลี้ลับเร้นลับก็ได้ อ่าบางคนอาจจะมีการอยากไปเรียนพวกอย่างเงี้ยไพ่ยิปซีโหราศาสตร์ก็ได้นะ บางคนจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน บางคนก็จะไปค้นหาข้อมูลไปศึกษาคอร์สต่างๆ เพื่อจะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง แล้วทีนี้ดาวพุธเองเป็นดาวเจริญพันธุ คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่ห่างจากคุณบ้าง คืออาจจะเดินทางไปเที่ยวไหนก็ได้ ต่างประเทศก็ได้ แล้วแต่ละคน บางคนน่ะมีเกณฑ์ที่จะช่วงนี้อาจจะเกิดก็ได้นะ ชอบของเก่าของโบราณ อาจจะมีการไปดูของเก่าของโบราณก็ได้ หรือบางคนเนี่ย ถ้าใครจะซื้อบ้านซื้อรถ ช่วงนี้คุณอาจจะได้รถที่เป็นรถที่มือสอง แต่มีสภาพที่ดีนะ และบางคนเนี่ย ตัวคุณเนี่ยอาจจะมีความคิดเห็นบางอย่างที่แตกจากแตกต่างจากคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องคุณเอง อย่างเช่นเนี่ยช่วงนี้สมมติคุณชอบสะสมของเก่าของโบราณ คุณอาจจะไปซื้อมาตกแต่งบ้าน เข้าบ้านคุณก็ได้ แล้วคุณพ่อแม่อาจจะไม่ได้ชอบเรื่องของแบบโบราณอะไรประมาณนี้ คือความกลัวของแต่ละคนนะไม่เหมือนกัน อันนี้ไม่มีปัญหาอะไร คุยกันเดี๋ยวก็เข้าใจกัน แต่ทีนี้พอวันที่ สิบสี่ กุมภาเนี่ย ดาวพุธเสลิดเดินหน้ามาอยู่ที่ ราศีกุม ซึ่งดาวเจ้าเรือนราศีกุมคือดาวพระราหู ดาวพุธกับพระราหูเนี่ยเขาเป็นคู่ขัดแย้ง คู่ วิวาทะ ก็มองว่าตัวคุณน่ะ เอ่อ จะมีเกณฑ์การเดินทางไปไหนเนี่ย จะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้น หรือ เอ่อ ก็เรียกว่าการที่คุณจะทำอะไรสำ ให้สำเร็จสักอย่างนึง คุณจะต้อง เอ่อ มีการต้องต่อสู้ดิ้นรน ถึงจะสำเร็จในสิ่งที่คุณทำ แม้กระทั่งบางคนนะ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางหรือไปเรียนติดที่ต่างประเทศอย่างเงี้ย นะ แนะนำว่าขอดูให้ดีๆ ว่ามีจริงไหม ให้ระวังการ เอ่อ เกณฑ์หลอกลวงนะ อันนี้ก็ให้ดูแต่ละคนนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของคำพูด เอกสารสัญญาต่างๆเหมือนกัน อันนี้ก็ดูให้ดี ทีเนี้ย ดาวพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนของพันธุ ก็มองว่าคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องคุณเนี่ย อาจจะมีก็ได้นะ เอ่อ มีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนคุณ ตอนนี้ความคิดเห็นของเขาเนี่ย อาจจะทำให้คุณไม่สบายใจก็ได้ พูดจาให้คุณแบบ ก็ได้นะ ทำให้คุณน้อยอกน้อยใจเกิดขึ้นก็ได้นะ อันเนี้ย นะแนะนำว่าถ้ามีแบบนี้เกิดขึ้น เราไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงกับท่านเถอะ เพราะว่าอะไร ถ้าเราพูด ต่อกลับไปเนี่ย มันก็จะมีปัญหา นะเลยแนะนำว่าให้เราหยุด หยุดที่เราเนี่ยแหละ ทุกอย่างก็จะหยุดไปเอง เราก็อาจจะเดินหนีไปก็ได้ แล้วก็มองว่า สำหรับคนที่ทำงานก็ได้พวกสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องการ คอมเมนต์ บางทีเขามาคอมเมนต์เรา เราไปคอมเมนต์เขา อาจจะเกิดไม่สบายใจกันเกิดขึ้น เห็นแล้วแบบไม่สบายตา ไม่สบายใจ อันเนี้ย ก็ไม่ต้องไปตอบกลับ คุณก็เอาออก คอมเมนต์นั้นออกไป หรือบล็อกกันไป ก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้ก็เป็นการ ไม่ต้องไปทะเลาะกับใครเขาอะ แล้วก็เอ่อ อีกอย่างหนึ่งคือสำหรับใครที่จะมีการเซ็นสัญญาต่างๆเนี่ย นะแนะนำว่าให้ดูกันให้ดีๆ ว่าสัญญานั้นน่ะ เราจะเสียเปรียบเขาหรือเปล่า อันนี้ต้องมาดูของแต่ละคนนะ ทีนี้ดูที่ดาวอังคารกันบ้าง ดาวอังคารน่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนของ อริกราภะ พอมาอยู่นี่วันที่ห้ากุมภาเนี่ยจะย้ายไปที่ราศีมังกร อยู่ตรงราศีมังกรเป็นระยะเวลา สี่สิบห้า วัน ใน สี่สิบห้า วันเนี่ยต้องระวัง เพราะว่า ดาวเจ้าเรือนราศีมังกรคือดาวเสาร์ ดาวอังคารกับดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นคู่ขัดแย้ง เป็นคู่อุบัติเหตุ นะเลยบอกว่าคุณจะต้อง ถ้ามันมีอุปสรรคปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย จะ ต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหานั้น แม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บถ้าเราไม่สบาย เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย มันก็จะหายช้าเหมือนกัน ก็เรามองว่าให้ใจเย็นๆ ในการแก้ไข ปัญหานะแก้ไขได้แน่ อย่า ใช้ความมุทะลุดุดันของเราเนี่ยต้องระวัง และสำหรับบาง เคสเนี่ยจะได้มรดก จะมีโชคลาภจากต่างถิ่นต่างแดน อาจจะได้แค่พอประมาณ หรือจะได้ช้า หรือจะมีการส่วนแบ่งไปคนอื่นหรือเปล่า อันนี้นะก็รู้นะของแต่ละคน และบางคนที่จะได้โชคลาภจากการ ขายทรัพย์สินบ้านรถที่ดินอะไรประมาณนี้นะมองว่าตรงเนี้ย คุณน่ะอาจจะขายไม่ได้ ตามราคาที่คุณตั้งไว้ ถ้า นะมองว่าถ้าอะไรนะ ถ้าไม่รีบร้อน ตอนนี้ใน สี่สิบห้า วันนี้อย่าเพิ่งไปขาย ถ้าไม่ได้รีบใช้เงิน ใจเย็นๆ รอให้จังหวะ ดวงดาวย้ายไปในตำแหน่งที่ดีเนี่ย มันก็จะเป็นคือ สิ่งที่เราจะขายมันจะได้ราคามากกว่า ทีนี้เรามาดูดาวอาทิตย์กันบ้าง ดาวอาทิตย์เนี่ย เป็นดาวเจริญสัจจะ ก็มองตรงว่า มาอยู่ตรงเนี้ยตั้งแต่อยู่เนี่ยตั้งที่ราศีมังกรเนี่ยหนึ่งถึงสิบสามกุมภาก็ยังอยู่ราศีมังกรอยู่ เอ่อคุณก็มีเกณฑ์การเดินทางบ่อย อาจจะไปต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นการไปเยี่ยมเยียนเพื่อนคุณเองที่ไม่สบาย หรือบางคนจะได้พบเพื่อนต่างชาติก็ได้นะ และช่วงเนี้ย เพื่อนคุณน่ะเราจะพึ่งพาเพื่อนได้ยากมาก เนื่องจากอะไรล่ะ เพื่อนเราจะติดธุระไหม หรือเพื่อนเราอยู่อีกจังหวัดหนึ่งไหม อันเนี้ยก็ต้องดูของแต่ละคนนะคะ แล้วก็วันที่ สิบสาม กุมภาเนี่ย ดาวอาทิตย์น่ะจะย้ายมาที่ราศีกุม อยู่ใน ดาวเจ้าเรือนราศีกุมคือดาวราหู ก็มองว่าคุณจะเพื่อนคุณเนี่ยจะนำความสำเร็จความสุขความเจริญและช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณด้วย มีเกณฑ์เดินทางพบปะการติดต่อสื่อสารต่างๆ ก็จะสร้างความสำเร็จกับตัวคุณ อันนี้คุณจะพบกัลยาณมิตร แต่อันเนี้ย ขอให้ดูดีๆหน่อย เพราะว่า เดี๋ยวนี้ มิจฉาชีพก็มาในรูปนี้แบบนี้เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งว่าในการสำหรับบางเคสเนี่ยที่มีปัญหาในการติดต่อสื่อสารการเดินทางเนื่องจากอะไรเนี่ยเพราะว่าอย่าลืมนะเรามีดาวพุธ รออยู่แล้วอยู่ในเรือนพระราหู ให้ระวังคำพูดเอกสารสัญญาต่างๆที่เราต้องใช้ในการติดต่อสื่อสารการทำงานเอง อ่านเอกสารให้ถี่ถ้วนแล้วคำพูดของเราเนี่ย ต้องพูดจาให้ ให้ดีอย่าพูดจาที่มัน ตรงเกินไปบางทีบางคนเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้หรือพูดจาผงผางอ่ะเพราะว่าลักษณะของแต่ละคนชาวราศี มิถุนเนี่ย คือตัวตนเป็นดาวพุธอยู่แล้วแต่ในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเนี่ยดาวพุธเนี่ยไปอยู่ในเรือนที่ดีไหมหรือเรือนไม่ดีอันนี้นะไม่ทราบนะเลยเตือนไว้ทั้งสอง เตือนไว้ก่อน ถ้าคนถ้าคุณเป็นคนที่พูดจาดีอยู่แล้วไม่มีปัญหาแต่ถ้าบางคนเป็นคนพูดจา ตรงพูดจาผงผาง เอะอะอย่างเงี้ยบางคนที่เขาไม่เข้าใจเราที่เราไปติดต่อเขาเนี่ย มันจะสร้างปัญหาได้เหมือนกัน อันนี้ก็ฝากไว้นะ ทีนี้เราดูที่ดาวศุกร์กันบ้าง ดาวศุกร์น่ะ เป็นดาวเจริญ ปุตตะกับวินาศ ปุตตะมาอยู่เรือนปัตตนิ ก็มองว่า บุตรบริวารน่ะจะช่วยดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี ไม่ดื้ออยู่กับบ้าน ติด ติดคุณพ่อติดคุณแม่ก็ได้ หรือ บางทีคู่ครองของคนของคุณเองน่ะจะมีนิสัยแบบมีนิสัยเด็กขี้เล่นก็ได้ และทีนี้ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจริญวินาศมาอยู่ปัจนี้ก็มองว่า ถ้ามองมุมบวกที่น้าบอกแล้วว่าวินาศคือมุมบวกเป็น สามารถช่วยเหลือตัวคุณได้แต่เป็นมุมลบปุ๊บเนี่ย จะมีปัญหา จาก ที่อื่นเข้ามาสู่ตัวคุณ ไม่ไม่ใช่ตัวคุณเข้ามาสู่คู่ครองของคุณ อันนี้ก็ต้องดูตาม ของแต่ละคนนะว่าเป็นเรื่องอะไร แต่นะมองว่าปัญหาสต่างตรงนี้คุณสามารถแก้ไขกันได้ ทีนี้เรามาดู พอวันที่ สิบสาม กุมภาดาวศุกร์อ่ะ จะเดินหน้ามาที่ราศีมังกร ซึ่งดาวเจ้าเรือนราศีมังกรก็คือดาวเสาร์ ในโหราศาสตร์เนี่ยเขาว่าศุกร์กับเสาร์คือคู่เซียนศัตรูคือคู่ขัดแย้งนั่นแหละ แล้วก็จะมีอีกศุกร์เจ็ดเจ้าวรนิรันดร์ ทำให้ตัวคุณอ่ะอาจจะมีความ ร้อนอกร้อนใจในเรื่องของ บุตรบริวารสัตว์เลี้ยงคุณเองก็ได้ หรือธุรกิจเล็กๆที่คุณทำก็ได้นะ อันเนี้ยต้องไปดูว่า เป็นเรื่องอะไรของใคร บริวารคุณอาจจะไม่สบายก็ได้ คือกังวลอะไรเรื่องสุขภาพเขา หรือบุตรบริวารเราจะไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย ไปดีไหมอะไรเงี้ย ที่พักดีไหม หรือไปมันอันตรายไหม คือความเป็นห่วงของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะเข้าใจ แล้วก็โปรเจกต์ต่างๆที่คุณทำอยู่ก็มีอุปสรรคเกิดขึ้น ก็สำหรับบางเคสนะ ถ้ามองตรงนี้ว่าบางคนเนี่ยมีความกังวลใจ ว่า ธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยจะเลิกดีหรือ ทำดี คือมันความคิดขัดแย้งกันอยู่ อันนี้ค่อยๆคิด ค่อยๆดูกันไปในเรื่องของธุรกิจที่บางคน บางคนนะ บางคนอยากจะเลิก หรือว่าจะทำต่อ อันนี้ก็ให้ไปดูตาม ปัญหาของแต่ละคนว่ามันเกิดจากอะไร ทำไมเราถึงจะเลิก อันนี้ก็ดูไปดูตามนั้นนะ แต่ก็มองว่า ปัญหาต่างๆเนี่ย เดี๋ยวคุณจะมีทางออกของคุณเกิดขึ้น ก็คือจะมี อาจบางคนอาจจะได้มีคนมาช่วยคิดก็ได้ อาจจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้ อันนี้ก็ ก็ ก็ดูกันไปนะคะ ของแต่ละคนน่ะ ทีนี้มาดูที่ ดาวมฤตยูกันบ้าง ดาวมฤตยูเป็น อ่า อยู่ในเรือนวินาศของคุณเองอะ ก็มองว่า อยู่ตรงเนี้ย เจ็ด ปี แต่ตอนเนี้ย ดาวมฤตยูเนี่ย เดินไปแล้วก็พักองศาเกือบปีละ เหลืออีกหกปีกว่า เป็นเรื่องอะไรล่ะ ของมฤตยูก็จะเป็นเรื่องของมีโรคภัยไข้เจ็บ สิ่งที่ไม่คาดคิด แล้วก็ภัยธรรมชาติ อันเนี้ย จะเกิดขึ้นในทางที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย ก็อยู่ที่ การใช้วิถีชีวิตของแต่ละคน การกระทำ การสร้างบุญกุศลแต่ละคนมากน้อยเพียงใด ต้องไปดูของแต่ละคนนะ เพราะว่าบางทีอยู่แบบเนี้ย เพราะว่ามฤตยูอ่ะเป็นดาวที่เป็นดาวการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมใหม่ๆก็ได้ คือถ้าไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ตำแหน่งนั้นน่ะต้องการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่ๆ เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างไร ก็ต้องไปดูตามหน้างานของแต่ละคน เพราะว่าแต่ละอาชีพของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน มันอาจจะมีการใช้นวัตกรรมใหม่ๆไปช่วยตัวคุณเองก็ได้ อันนี้ก็ต้องไปดูตามของแต่ละคนแล้วกันนะคะ ทีนี้เรามาดูที่ดาวพฤหัสบดีกันบ้าง ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจริญปัตตนิมาอยู่ราพะ เป็นเรือนดาวพฤหัสบดีการงานคุณด้วย ก็มาอยู่ราพะเหมือนกัน ก็มองตรงจุดนี้ว่า ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งเนี้ย สามสิบ เมษาถึงหกเจ็ด ก็อีกสามเดือนนะ ถ้านับจากกุมภาไป คู่ครองคุณก็ยังมีเกณฑ์ให้โชคลาภกับตัวคุณเอง อาจจะให้เป็นเงินสดของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้ หรือมีสิ่งดีๆมาให้ตัวคุณ อาจจะมีความให้คุณทำให้คุณมีความสุข มีความสบายใจเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แล้วทีนี้นะก็มองว่าสำหรับคนโสดเนี่ย อันเนี้ยก็มองคนโสดก็อาจเอออาจจะได้เจอจากการก็ได้มีคนผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้ก็ได้ หรือได้เจอคนที่อายุน้อยกว่า หรือคนที่มีฐานะก็เรียกไม่ว่าเป็นเรียกความรู้ความสามารถหรือฐานะการศึกษาเนี่ยอาจจะน้อยกว่าคุณก็ได้นะ หรืออาจจะเจอกับการงานของคุณเองการติดต่อประสานงานเนี่ยของแต่ละคนนะ อันนี้ต้องไปดูนะ เพราะว่าอะไร เห็นไหม เนี่ย นี่คือตัวคุณใช่ไหม เห็นไหม เนี่ย มีดาวต้องหลายดวงอยู่ อยู่ในตำแหน่งปัตตนิคุณเนี่ย อาจจะเจอหลายคนก็ได้ หรือคนเดียวก็ได้ แต่มีลักษณะนิสัยตามดวงดาวเนี่ย อันนี้ก็ต้องมาดูกันนะคะ ของแต่ละคน และนั่นก็นั่น อ่า สำหรับคนที่หาคู่เลยนะ หาคู่ผ่านแอปน่ะ ก็ดูกันดีๆด้วยกัน เดี๋ยวนี้โปรไฟล์ก็สร้างได้ดีๆกันทั้งนั้นนั่นแหละ ใช้เวลาหน่อยในการดูคน แล้วถ้า ถ้าใครจะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ย นะแนะนำว่าไม่ต้องรีบร้อนหรอก เพราะเดี๋ยวอีกสักปีสองปีเนี่ย พอดาวดี ถ้าใครยังไม่มีนะ ก็คน คนโสดที่ใครไม่มีใครมา ไม่มีคนเข้ามาคุย หรือมีคนคุยแล้วไม่ถูกใจ ถูกและอกหักไปนะ อีกประมาณปีสองปีเนี่ย เดี๋ยวดาวดีคุมลัคนาคุณนะ คุณจะเจอคนดี คนที่มีความรู้ความสามารถละกันต้องบอกอย่างนี้ ก็ถ้าใครตัดสินใจจะแต่งงานใช้ชีวิตคู่เนี่ยนะก็ขอให้นำหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบนะครอบครัวคุณครอบครัวเขาต่างชาติต่างศาสนาไหมเพราะศาสนาเขามีข้อจำกัดกันอยู่แล้ว นิสัยไลฟ์สไตล์ไปด้วยกันหรือเปล่า และส่วนคนที่ความรักผิดหวังมาโดยตลอดอะที่น่าแนะนำให้คุณไปดูดวงอะ คุณจะได้เห็นว่าในดวงพื้นชะตาเดิมคุณอะเรื่องความรักดีไหมถ้าดีอะเนี่ยมีไปไม่ได้ว่าสนับสนุนแต่ถ้าไม่ดีเนี่ยให้ไปโฟกัสเป็นเรื่องของการงานการเงิน การเลี้ยงดูพ่อแม่ อันนี้คุณจะมีความสุขนะ กลับมารักตัวเองไปพัฒนาหน้าที่การงานคุณให้เจริญเติบโต หาเงินได้เยอะๆเที่ยวที่ไหนอยากเที่ยวไหนก็เที่ยว ไม่ต้องไปเปย์ใครด้วยเพราะส่วนใหญ่แล้วสายเปย์จะผิดหวังมากกว่าสมหวังนะอันนี้นะก็ฝากไว้ และในเรื่องของการงานตัวคุณตอนนี้การงานคุณเองก็ยังทำรายได้กับตัวคุณ แต่จะได้แบบไหนเนี่ยก็ต้องดูแต่ละอาชีพมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมและนโยบายของแต่ละบริษัทด้วย ความรู้ความสามารถคุณเองก็สามารถทำให้เกิดรายได้นะสำหรับชาวราศีมิถุนที่มีความสามารถเฉพาะทางอ่ะ คุณก็ต้องไปดูละกันแล้วถ้างานนั้นของคุณน่ะสามารถที่จะไปลงพวกใช้กับสื่อออนไลน์ได้เนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้คุณประสบความสำเร็จโดยคุณไม่รู้ตัวก็ได้นะ อันนี้นะก็ฝากไว้นะคะ ทีนี้เรื่องของการงานถ้าเรื่องการงานเนี่ยก็มองว่าคิดว่าน่าจะมีชาวราศีมิถุนบางท่าน ที่แบบทำงานมานานแล้ว ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ย อ่าก็ อยากจะออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะก็มองว่า ยังไม่ต้องรีบร้อนทำงานที่เดิมก่อนไปนั่งดูดวงก่อน แต่อีกอะ บางคน ไม่เชื่อในเรื่องของดวงแต่จริงๆอะการดูดวงเนี่ยก็ดีนะเป็นการ วางแผนให้ตัวเองได้ว่าจังหวะไหนดวงดาวนี้ไปอยู่ตรงไหนเงี้ยสามารถ มาวางแผนชีวิตได้เลย ก็เนี่ยไปดูว่าเรามีดวงที่ทำธุรกิจเองบ้างไหมถ้ามีก็ทำ แต่ดูในเรื่องของ เอ่อ หุ้นส่วนกับบริวาร อันนี้ก็ไปดูกันส่วนใครที่ไปดูแล้วไม่สามารถทำธุรกิจเองได้เนี่ย ก็นำเงินเก็บคุณนะไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวมออมทองก็ได้ แต่ทุกการลงทุนคุณก็ต้องศึกษาละเอียดกันให้ดีๆไม่แนะนำให้ไปออกเงินกู้นะคะ แล้วใครที่จะลาออกแล้วมาทำธุรกิจของที่บ้าน อันเนี้ยนะเห็นดีด้วยเพราะว่า ธุรกิจแบบนี้ถ้าทำดีๆคุณศึกษาข้อมูลรายละเอียดให้ดีๆนะ ต่อยอดผลิตภัณฑ์ของครอบครัวคุณให้ดีๆนะธุรกิจแบบนี้จะเจริญรุ่งเรืองอยู่ยาวนานจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะ อันนี้ก็ต้องไปดูนะคะ ไปศึกษาให้ดีๆ ส่วนใครที่ทำธุรกิจแล้วมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยนะอยากให้มองให้คุณมามองดูที่ปัญหาว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร เกิดจาก ตัวเราเปล่า ความขยัน ความเอาใจใส่ของเราน้อยลงไปไหม ให้เปรียบเทียบตอนที่ธุรกิจคุณรุ่งเรืองอะวิถีชีวิตการทำงานของคุณเป็นเป็นแบบไหน และให้ดูว่า หุ้นส่วน บริวาร แต่ละแผนกมีการยักยอกภายในเกิดขึ้นหรือเปล่า ตัวผลิตภัณฑ์ของคุณเอง และอย่างหนึ่งในเรื่องของปัจจัยภายนอกเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถรู้ได้หรอก อย่างที่ผ่านมาโควิดก็มีหลายธุรกิจที่ประสบปัญหาจากโควิดเหมือนกัน แล้วปัจจัยภายในคุณสามารถควบคุมได้ สามารถแก้ไขได้คือตัวบุคคล ตัวผลิตภัณฑ์ การตลาด วิธีการทำงานของคุณ อันนี้ระบบการทำงาน คุณก็ต้องไปปรับเปลี่ยนเอง หรืออาจจะใช้นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาช่วยก็ได้ อันนี้ก็ต้องมาดูนะคะ ของแต่แต่ละคนนะ ทีนี้เรื่องของการเงินเนี่ย การเงินมันก็แบ่งได้สองกรณี กรณีที่หนึ่งชาวราศีมิถุนที่ปัจจุบันมีเงินเก็บเนี่ย คุณมาถูกทางละ กรณีที่สองคือชาวราศีมิถุน ที่ปัจจุบันไม่มีเงินเก็บ คุณก็ต้องมอง กลับไปดูวิธีการใช้เงินของคุณเองว่าคุณใช้เงินแบบไหน หาสาเหตุให้เจอ แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่า ปีนี้เราต้องมีเงินเก็บ จะเก็บมากเก็บน้อยเก็บราคา เพราะเงินเก็บเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองในภายภาคหน้านะ คุณก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยคุณจะเห็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นเลย ก็ให้ไปดูของปรับเปลี่ยนตาม วิถีชีวิตของแต่ละคน เพราะนะเข้าใจว่าบางคนน่ะรายจ่ายมากกว่ารายรับอีก ก็ไปดูสิว่ารายจ่ายนั้นคือเป็นรายจ่ายอะไร รายจ่ายจำเป็นไหม หรือเป็นรายจ่ายที่เป็นรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือย ก็นี่ก็ฝากนะ ทีนี้ก็ดูที่พระราหูบ้าง ดาวพระราหูจะอยู่ที่ราศี มีนเนี่ย อืม ตั้งแต่ที่สิบเจ็ดตุลาที่ย้ายมาน่ะ หนึ่งปีครึ่ง จะมองว่าตัวคุณน่ะจะมีความประสบความสำเร็จด้วยตัวคุณเอง ได้ทำในสิ่งที่คุณรักและฝัน บางคนก็จะมีผู้ใหญ่ฝากงานให้ สนับสนุนตัวคุณ บางคนก็มีการไปเรียนต่อหรือทำงานต่างประเทศ บางคนจะมีการเซ็นสัญญากับ อืม ต่างประเทศได้นะ อันนี้ก็ต้องมาดูนะ หรือบริษัทต่างชาติ ต้องบอกงี้ก่อนเผื่อทำงานไม่ได้ไปทำงานต่างประเทศ เป็นบริษัทในประเทศเราเนี่ย แต่เป็นบริษัทต่างชาติ เราก็ดูดาวเสาร์มั่ง ดาวเสาร์เนี่ย ก็ เดินหน้าตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาแล้วใช่ไหม ปีที่แล้ว ก็อยู่ตรงนี้อีกปีครึ่ง ก็มองว่าบางคนที่ ไปทำงานในต่างถิ่นต่างแดน ธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ธุรกิจเกี่ยวกับความเป็นความตาย งานประกันทุกชนิด งานรับเหมา งานประมูล นะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ในปีครึ่งเนี้ย และบางคนน่ะจะได้มรดก แต่นี่ให้ระวังเรื่องของสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะ แต่ดูแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ทีนี้ในเรื่องของสุขภาพเองให้ระวังเรื่อง เอ่อ ที่ เอ่อ ใบหน้า ศีรษะ เครื่องเพศทั้งหญิงทั้งชาย แขน ปาก กระเพาะ ท้อง ฟัน กระดูก เข่า โรคเกาต์ เส้นประสาท สายตา ความดัน หัวใจ คอ หลอดลม โรคภายในพวก ตับไตปอดอะไรประมาณนี้ แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยู เอ่อ ทุกคนจะมีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีอยู่ใช่ไหมคะ ให้สังเกตเรื่องของน้ำตาลและไขมัน ว่าสูงไหม เพราะสองอย่างนี้ก็เป็นสาเหตุโรคอื่นได้เหมือนกัน ก็ถึงเวลาทุกคนออกกำลังกายแหละ จะออกแบบไหนได้ที่ทุกคนชอบ หรือตามที่น้าแนะนำก็ได้ การเดินวันละห้ากิโลสักหกเดือน ก็ ไปทดลองดูนะคะ ถ้าทดลองทำแล้วน้ำตาลไขมันลดก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ เพราะอีกหน่อยอะ สังคมเราจะเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้ว ก็ต้องออกกำลังกาย ให้ร่างกายแข็งแรงจะได้ไปไหนคล่องตัว ส่วนคนที่น้ำตาลไขมันปกติก็ต้องออกกำลังกายเหมือนกันจะได้แข็งแรงนะคะ นี่การเตือนกันไปดูหมอมั่ง การไปดูหมอเนี่ย นะขอทุกคนนะดูแบบมีสติ ถ้ามีคนทักว่าคุณมีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์นะ ตามที่เราเห็นนะ ตามข่าวตามอะไรพวกเนี้ย อันเนี้ยนะว่าแนะนำให้คุณไปวัดก็ได้ไปทำบุญกัน หรือกลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่คุณนะ ไปขอพรท่าน ไปล้างเท้า นำน้ำล้างเท้ามาอาบ ผ้าถุงแม่ก็ได้ ไปเอามาครอบหัว ตั้งแต่หัวจนไปเท้าเนี่ย ใช้ผ้าถุงแม่พกใส่กระเป๋าสตางค์ได้นะคะ อันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณ คือเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องเสียเงินนะ เราสามารถทดลองทำได้นะ แล้วก็สิ่งที่ใกล้ตัวผู้คนคือการสวดมนต์ การนั่งสมาธิ อันนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติ นะก็ขอแนะนำการนั่งสมาธินะ อย่างที่นะไปศึกษามาหลักสูตรของหลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคลเนี่ย เขาจะมีการเดินจงกรม มีการนั่งสมาธิ แล้วบริกรรมคำว่าพุทโธ พุทโธเนี่ยจะไว้ที่ไหน ก็จะมีที่เลือกคือหน้าผาก หัวใจ ท้อง เราชอบส่วนไหนล่ะ เราชอบหัวใจ แล้วก็พุทโธไว้ที่หัวใจ พุทโธ พุทโธ พุทโธไว้ที่หัวใจเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การนั่ง การยืน การนอน สามารถทำได้หมด เราก็ทำไว้วันละนิดวันละหน่อย เหมือนการหยอดกระปุกออมสินนะคะ พอกระปุกออมสินใบนี้ เต็มเนี่ย หรือบางคนน่ะไม่ทันเต็มหรอก เพราะบางคนก็จะมีของเก่า ก็จะถูกเบิกมาใช้โดยอัตโนมัติ เพื่อจะมาช่วยเหลือคุณยามที่คุณมีปัญหาเกิดขึ้น จะช่วยเหลือได้อย่างไร คนที่ปฏิบัติอาจจะรู้ และอย่างหนึ่งก็ฝากนี่ก็ใคร <coughs> ขอโทษนะคะ ใครที่เป็นคนที่นอนหลับยาก ลองใช้เนี่ย ลองไปพุทโธ พุทโธในเวลานอนน่ะ ลองทำดูนะคะ จะช่วยคุณหลับสบายขึ้น จะช่วยคุณคลายเครียดด้วยนะ อันนี้ต้องลองไปทำดูนะ ก็ไปทำดูแล้วก็ลองไปทำดูกัน ตั้งจิตให้แน่วแน่ แล้วก็นอนว่าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตื่นเช้าเราอาจสบายคลายเครียดหลายๆอย่างก็ได้นะคะ แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยนะมองว่าชีวิตก็คือการเดินทาง ถนนของทุกคนน่ะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้ให้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณได้ดีที่สุดนะ ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนเนี่ยนะ ปัญหาต่างๆเนี่ยจะผ่าน จะคลี่คลายไปในทางที่ดีได้ และปัญหาต่างๆที่ทุกคนเจอเนี่ยคือแบบทดสอบอย่างดีนะ ถ้าทุกคนผ่านกันไปได้เนี่ยเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำให้ตัวคุณแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนจงรักษาศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ ตามวันเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกัน ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ในคลิปนี้ถ้ามีเสียงการก่อสร้างหรือเสียงรถ เสียง น้อง น้องแมว น้องหมาก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ